รถหรูคันนี้นะครับผมไม่ได้ซื้อมานะครับผมเช่ามาจากแอปพลิเคชัน DriveMate ครับซึ่งแอปพลิเคชัน DriveMate เนี่ยคือแอปพลิเคชันนะครับที่จะทำให้เจ้าของรถกับผู้เช่ารถเนี่ยมาเจอกันคุณอยากได้รถหรูขนาดไหนเนี่ยคุณสามารถเช่ารถหลักล้านในราคาหลักพันได้เลยนะฮะอย่างรถ บี เอ็ม คันนี้ผมราคามันอะสองล้านกว่าแต่ว่าผมเช่ามาได้ในราคาวันละไม่กี่พันบาทเท่านั้นเองครับ DriveMate นะครับอย่าลืมใครอยากไปเช่ารถนะครับเช่าได้ที่ DriveMate เลยครับ โอเคมาแล้วนะครับไม่ยอมขึ้นรถไม่ยอมขึ้นรถ เฮ้ยทำไมไม่ขึ้นรถ
อ้าว
เอา
รออยู่เนี่ย
เดี๋ยวไปเอารถใครมาเนี่ย
ไอ้ย่าป้ายแดงด้วยนั้นเนี่ย
โอ้ยสวยอ่ะ
ไปเอารถใครมา
โอ้ไม่บอกเป็นความลับขึ้นมาก่อนเร็ว
อ่าเร็ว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 อุ้ยวันนี้ได้ขึ้น
อ่ะ โอเคโอเคเดี๋ยวเมาส์กัน
โอ้โห
บี เอ็มดับเบิลย
รถสวยมากเลู ย
สวยมากเลย
เอาละค่ะตอนนี้MadamPam พาแม่มานะคะวันนี้เนี่ยเราแต่งหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วแต่ถามว่าเราจะมาทำอะไรกันนะคะตอนนี้รู้สึกเหมือนกับว่ามีวิญญาณหลอนอยู่ใกล้ๆหรือว่าสัมภเวสีหรืออาจจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรตามสิงเราอยู่
นี่ พูดอะไรอ่ะให้เกียรติคิ้วด้วยคิ้วคือมงกุฎของหน้า
ฮะ อ่ะ นะคะก็ได้แค่คิ้วนะคะตอนนี้เนี่ยทุกอย่างบนหน้าเนี่ยคือดีอยู่แค่คิ้วที่เหลือเยี่ยมหมดเลยนะคะพี่เออ้าวสวัสดีครับพี่เอ
เอ๊ะเรามาเรามาทำอะไรกันวันนี้
อ่าวันนี้เนี่ยพี่เอมีข้อเสนอมาว่าจะพาแม่ผัวมาสักคิ้วเพราะว่าอะไรอันนี้แม่แท้ๆพี่เอนะคะแต่แม่ผัวแพมแม่เนี่ยตอนนี้คิ้วสวยแต่แม่เนี่ยพอเวลาเขียนเองคิ้วคิ้วก็ดูไม่ได้ตลอดนะคะดังนั้นแม่ก็เลยจะมาสักคิ้วถูกไหมคะ
ใช่ ใช่
ซึ่งพี่เอเนี่ยมาลองก่อนแล้ว
มาลองแล้ว
ดังนั้นวันนี้แม่คะพร้อมสักคิ้วไหมคะ
พร้อมค่ะ
พร้อมนะคะแต่
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นมากงั้นเราเข้าไปข้างในเลยดีกว่า
เคยเคยสักมาก่อนหรือเปล่า
ไม่เคย เคยได้คนอื่นสัก
ปกติ หรอปกติเอ้ยปกติเจอแต่เข็มใหญ่
เออน่าเป็นไงล่ะ เออจะแต่เข็มใหญ่นะคะงั้นเดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าเป็นอย่างไรนะคะถ้าสวยก็ชมช่างถ้าไม่สวยก็ด่าพี่เอค่ะอ่ะ
โอ้วันนี้เจอเข็มเล็กๆจ้า
ไปดูกันเลยค่ะไป
เข้ามาเลย
เอาล่ะตอนนี้เนี่ยหลายคนก็เห็นMadamPam บอกว่าไม่จำเป็นจะต้องสักคิ้วก็ได้ถ้าเขียนได้แล้วแต่ถามว่าMadamPam ทำไมต้องให้พี่เอพาคุณแม่มาสักคิ้วเพราะตอนนี้มือสั่นแล้วค่ะมือสั่นมากปิดเพลงหน่อยได้ไหมคะเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ค่ะ
leader เหรอคะ leader เหรอคะ
เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ค่ะ
นี่จะบอกอะไรให้ที่มาสักคิ้วเพราะอะไรป่ะคุณพ่อบอกเนี่ยอยากให้ลูกชายแมนๆหน่อยให้ไปสักซะโอ้ก็เลยจะมาสัก
ฮะ เพราะ เหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่มีใครถามเลยนะ
บอกเลยเนี่ยคุณพ่ออยากให้มาสักลายเสือเพ่นแต่ใจไม่กล้าก็เลยหมอเขาเลยบอกว่าให้สักคิ้วแทน
นะไรเสือเพน เหรอคะ
เออแมนเหมือนกัน
คิดเองหรือเปล่า <laughs> คิดไปเองนะคะตอนนี้เราก็อยู่กันที่ร้าน Super One Make Up นะคะอ่านว่า Super One หรือ Super หนึ่งคะ
ซุปเปอร์หนึ่ง
อ่า Super หนึ่งนะคะ
สอง
ข้าวหลังเขียนในตัวหนังสือด้วยนะคะภาษาไทยภาษาอังกฤษปนมั่วมากนะคะซุปเปอร์หนึ่งเมคอัพ
โอ้ย ว่าจะยืมถ้วยไปตั้งโชว์ที่ร้านหน่อยสิที่ร้านไม่มีถ้วยสักใบ
เหรอคะเดี๋ยวซื้อถ้วยตาไก่แล้วติดทองให้ดีไหมคะ
ร้านตัดผม อุ้ยไปประกาศอะไรเยอะแยะเนี่ย
ประกาศจับพี่เอไงประกาศจับบอกว่าห้ามห้ามพี่เอทาโร่เข้าร้านนะคะ
ว่าที่ร้านติดที่ร้านติดเยอะ ประกาศจะจับ
อ่ะแล้วตอนนี้เนี่ยพี่เอร้านนี้อยู่ที่ไหนคะ
ร้านอยู่นะว่ามีร้อยหกสิบแปด
อืม
หกสิบสาม
อ่ะรีวิวผิดชีวิตเปลี่ยน
ไม่ใช่งวดนี้หนึ่งหกแปด
ฮะ อ๋อหนึ่ง
อืม
ก็ไม่มีใครถามอีกอะพี่เอ
ก็เดี๋ยวต้องซื้อหนึ่งหกแปดวันนี้ก็มาร้านอาจารย์หนึ่งนะเมื่อเช้าที่เพิ่งมาสักไปแล้วก็สักเห็นแม่เห็นปุ๊บอุ้ยแม่คันอยากสักบ้างแม่คันยี่กันเลยพามา
อ่ะ เหรอ <laughs> ไม่จริงอ่ะไม่ได้ยินอ่ะไม่เอาเป็นว่าเนี่ยพี่เอเนี่ยเพิ่งสักครั้งแรกเลยนะคะแล้วก็ยังไม่ทันถึงวันถามด้วยค่ะต้องมาเติมไหมต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้ต้องอย่างโน้นสรุป
อืม เอา ก็ติดใจไงอยากทำเพิ่ม
ร้อนตัว อย่าทำเพิ่ม
โอ้โดยครั้งแรกเปิดซิง
อาจารย์หนึ่งครับพันค่ะนี่บอกไปเลยว่าเนี่ยให้น่ะสักเนี่ยเสือเพ่น
อืม
สักไปเลยคิ้วห้าแถว สักไปเลยห้าแถวเยอะมากนักรำคาญไหมคะตอนสักนี่พูดมากไหมคะ
ไม่พูดมาก
ไม่พูดมาก
ไม่พูดมากไง
หลับนะฮะ
อืม
อ๋อ
หลับเพราะ
หลับนะ
หลับ
ว่า
คะ
ฝันนะฮะ
มือเบามากตื่นมาอ้าวเสร็จแล้วเหรองง
อ่าเนี่ยอ่ะเรามาดูกันนิดนึงนะคะตอนนี้เนี่ยคุณแม่เนี่ยทำการลบคิ้วนะคะจริตเยอะนะคะดูท่าจับ <laughs> ดูท่าจับนะคะอาจารย์เขาเขาจะแบบว่ามีจริตมารยาในการถูคิ้วออกนะคะ
ใช่ ต้องมีมือนิดหนึ่งเพื่อความสวยงาม
อ่า ใช่ค่ะเพราะเราเห็นเนี่ยคือคือนอกจากว่าช่างจะเก่งแล้วดัดจริตด้วย
นะ จับอย่างนี้เหรอปกติจับอย่างนี้
ฮะ <laughs> หรอโอ้ยตายแล้วไม่ได้ตำต้มตำนะคะ
<laughs> ไม่ใช่จับแปรงทาสี
อ๋อจับแปรงทาสีนะคะตอนนี้เนี่ยเราก็ต้องเริ่มทำความสะอาดคิ้วแม่คะไม่ต้องลงยาชาไหมคะ
อืม
ไม่เอาร้อนร้อน
สดนะ ที่
<laughs> รอดนะ
<laughs> ที่จริงอะ
อ่า
คือลงมาเรียบร้อยแล้วนะจะตามตามตรงนี้นะ
ฮะ ลงมาเรียบร้อยแล้วเออตามตรงเลยอะไรอย่างนี้ไงเมื่อกี้ทำ
ตรงนี้คือเขียนมาสวยเลยนะ
เกียร์
<laughs> นี่คือได้เลยนะนี่คือแบบว่า
ได้เลยอะไรอย่างนี้ไม่ต้องวัดนะคะเพราะอะไรนี่
เออ
MadamPam เนี่ยคือปกติเนี่ยแต่งหน้าให้แม่ผัวเราก็จะเขียนคิ้วไงเพราะแม่เขียนเองเนี่ยพัง
ถูก
ไม่รอดเพราะว่าอะไรแม่มือสั่น
ใช่ เปล่าเขียนในรถ
<laughs> ฮะ ก็เขียนไม่รอดนะคะสั่น
ความจริงอ่ะ
ทาในรถ
สะเทือน
นี่วันหลังแม่จะเขียนแม่ก็เอาฝาเนี่ยวัสลีนทาบนี้แล้วก็เขียนแงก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 ง่ายด
นี่รักีแม่หรือเกลียดแม่คะ
อุ้ยลืม
แรงหน่อยแม่ดูสิ
เดี๋ยวไม่เดี๋ยวไม่ไม่ยกมรดกให้
เออนั่นเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
แบบ แบบแบบ
แม่แบบว่าบอกประกาศกร้าวขนาดนี้แล้วนะคะเดี๋ยวเราก็มาดูกันดีกว่าฮะ
นี่ไม่เป็นไรคุณยายบอกว่าเดี๋ยวจะให้ล้านหนึ่งเออถ้ามีเมีย
ถ้ามีเมีย
กรี๊ด
กรี๊ดใส่สรุป
ไม่ได้บอกเมียผู้หญิงผู้ชายนี่
โมโห เออเมียสวยนะคะ
ไม่ได้บอกนะ
อ่ะโอเคค่ะงั้นเดี๋ยวเรารอคุณแม่เช็ดคิ้วออกก่อนแล้วพอเสร็จปุ๊บเนี่ยเราให้อาจารย์หนึ่งทานแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาถ่ายกันต่อค่ะ นะคะเออดูสิ อันนี้นะคะตอนนี้เนี่ยไม่ใช่ยาแนวซิลิโคนนะคะอันนี้คือยาชาค่ะเมื่อกี้เนี่ยทำการ clean ทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นเนี่ยอาจารย์หนึ่งเขาก็จะทายาชานะคะเพื่อที่ว่าอะไรคะบังเอิญว่าแม่เออระงับความปวดบังเอิญว่าแม่แบบว่าเออแม่บอกว่าไม่อยากเสียวอะค่ะไม่อยากรู้สึกอยากจะนอนนิ่งๆทำอะไรอะ
ระงับ
<laughs> นะคะอ่าตอนนี้ก็ทาไปอ่ะพี่เอมาอีกแล้ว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 
นี่ ออกหน่อยก็ได้ดังๆหน่อยนี่พี่เอนะเมื่อเช้ามาสั่งนะถ้ามาดามาด้วยนะไม่ต้องใช้ยาชาเลยเพราะฟังเสียงมาดามหูชาหน้าชาไปหมดแล้วเนี่ย
ฮะ เป็นไงล่ะอืมเราก็ต้องมีคนเบรกไงเอาล่ะแล้วก็ที่สำคัญนะคะร้านนี้เนี่ยมีความสะอาดค่อนข้างสูงเลยพอบอกร้านว่าจะมาทำปุ๊บถูร้านโอ้ยโอ้ยโกโหเช็ดทั้งร้านเลยค่ะโอ้
เทียบกับร้านทาโร่ล่ะ
สกปรก <laughs> นะคะเนี่ยถ้าเกิดว่าร้านทาโร่เจ๊งร้านนี้ก็เป็นร้านเสริมสวยอีกร้านหนึ่งนะคะที่แนะนำนะคะ เป็นไงคะเป็นไงคะ
จุกพูดไม่ออก
มา มาดามแพมขอบอกไว้เลยใครที่ไปร้านพี่เอนะคะร้านทาโร่เนี่ยเราบอกไว้เลยว่าถ้าตัดผมไม่ถูกใจเรายินดีค่ะแนะนำว่าถ้าตัดผมไม่สวยใช่ไหมคะแนะนำไปร้านข้างๆค่ะต่อผมได้เลยค่ะพี่เอเนี่ยไม่กล้าการันตีใดๆทั้งหมดทั้งสิ้นแล้วนะคะ
ใช่ ข้างๆเขามาเปิดร้านต่อผมโดยเฉพาะเลยเขาบอกว่าร้านทาโร่ตัดผมไม่สวยไง
เออตัดผมเหี้ยไงแล้วก็ไปต่อผมเลยอะไรอย่างนั้น
เออ นี่ได้ลูกค้าจากที่ร้านไปเยอะมากเลยนะร้านข้างอ่ะโอ้ต่อตัดผมไม่สวยก็เลยไปต่อข้างๆข้างๆเขาต่อผมสวยร้าน
จริงเหรอ ใช่ ก็เป็นไงล่ะ
ต่อผม
สรุปก็ไม่ได้ทำอะไรนะก็แบบว่าไปนั่งต่อผมบอกจ่ายค่าจ่ายค่าตัดผมมาสามร้อยห้าสิบแต่ไปต่อผมแปดพัน
สามร้อยห้าสิบอ๋อต่อผม แปดพัน
<laughs> นะคะทันยาวทันใจเร่งไวทันการด้วยร้านข้างๆทาโร่ค่ะ
แล้วก็นี่นะใครแต่งหน้ากับมาดามแล้วแต่งหน้าไม่ถูกใจนี่มาแต่งหน้าอาจารย์หนึ่งก็ได้ถูกกว่า
อืม
โอ้แต่งสวยเหมือนกันถูกกว่าอีก
ค่ะยินดีนะคะก็ตอนนี้คือเหนื่อยอะค่ะอยากพักบ้างอะไรบ้างอะค่ะแต่ก็โอเคนะคะถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากได้งานดีราคาประหยัดเนี่ยต้องมาที่อาจารย์หนึ่งแต่งหน้าที่เท่าไหร่คะ
สามพันค่ะ
สามพันนะคะใครคิดว่าร้านเสริมสวยทั่วไปสามร้อยห้าสิบไม่มีแล้วนะคะเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณห้าร้อยบาทดังนั้นเนี่ยใครนะคะคิดว่าแบบเอ้ยจะเอาราคาถูกแต่งานดีเนี่ยก็เป็นหัวหุ่นได้ไหมคะ
ได้
<laughs> ได้ค่ะแต่เลือกวันไม่ได้แค่นั้นเองอ่ะตอนนี้เนี่ยแม่เนี่ยทายาชาเรียบร้อยแล้วแล้วก็ติดสกอตเทปปิดรูเหรอคะ
นี่แต่งหน้าถูกอ่ะมีกระถูกดีกว่านี้อีกนะพี่กิ๊กนวรัตน์
ค่ะ อ๋อพี่ติ๊กนวรัตน์แต่งหน้าฟรีนะคะ
แต่งหน้าฟรี แต่ต้องตายก่อน
จะดีเหรอ
ต้องตายก่อนนะแต่งหน้าฟรี
เอาละค่ะตอนนี้ผ่านไปแล้วยี่สิบนาทีนะคะอาจารย์หนึ่งก็จะทำการลอกคิ้วเมื่อกี้เนี่ยเราถามอาจารย์หนึ่งว่าเนี่ยถ้าเกิดว่าในกรณีที่เราจะสักคิ้วเนี่ยที่ร้านมีกรณีสักคิ้วแบบอย่างไรบ้างทางอาจารย์หนึ่งบอกว่าเป็น signature ของทางเราแล้วลูกค้า ไม่มีสิทธิ์เลือก <laughs> ใช่ไหม
ใช่ถูกเพราะว่าที่จริงอ่ะมันมันเอารวมหลายๆประเทศอ่ะมารวมด้วยกันแต่ละประเทศเขาก็สอนแบบนี้แบบนี้
อ๋อ อืม อ่า
ทางนี้ก็ปรับสูตรใหม่หมดเลยสีอเมริกาเทคนิค
อ่า อ่า
เยอรมัน
อ่า
นู่นนี่นั่นใส่เข้าไปหมด
อันนี้คือมีผัวมาทุกประเทศเหรอคะ
ถูกค่ะ
<laughs> จบข่าวนะคะ ดังนั้นนะคะ ใครที่บอกว่าเฮ้ยทำไมแบบว่าอาจารย์หนึ่งเก่ง เก่งยังไงมีผัวมาแล้วทุกประเทศนะคะ ในทุกครั้งในการมีผัวเนี่ยก็จะไปเรียนสักคิ้วจากประเทศต่างๆถูกไหมฮะอ๋อไปดูด
ไปดูด สูตรตรงนั้นมา
ไปดูดสูตรมานะคะดังนั้น
ไปดูดสูตรตรงนั้น
<laughs> โยกเลิศอ่ะตอนนี้เนี่ยเราทายาชาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ทำการลบคิ้วนะคะเพื่อทำความสะอาดคิ้วของแม่สองข้างจะไม่เท่ากันนะคะ
ใช่
อีกข้างหนึ่งขนดกปุยปุยมาก อีกด้านหนึ่งก็จะบางเบานิดนึง <laughs> แม่โดนนินทา แม่โดนนินทา อ่า แล้วข้างหลังก็จะเป็นเตี่ยนะคะ เตี่ยบวยก็นั่งแบบว่าเล่นมือถือรอไปก่อนนะคะ เราจะใช้เวลาทำเนี่ยประมาณกี่นาทีคะอาจารย์หนึ่ง
จริงๆก็จะใช้แบบเวลาประมาณสี่สิบห้านาทีถึงหนึ่งชั่วโมงประมาณเนี้ยฮะ
ค่ะถ้าเกิดว่าทำไม่ถึงครึ่งชั่วโมงจะคืนเงินใช่ไหมคะ ถูกไหมคะ
ครึ่งชั่วโมงนี้คือแปลว่า สีติดไว
อ่า อ่าสีติดไว อ่าโอเค
แต่ถ้าเกิดว่าแต่ถ้าเกิดว่าเกินหนึ่งชั่วโมงคือหนังเหนียว
อ่า หนังเหนียวติดยากหน้าด้านหน้าทนนะคะปักไม่เข้าในการสักคิ้วเนี่ยมีรายละเอียดเท่าไหร่คะ ราคาแล้วแต่เคสหรือเปล่าหรือว่าเท่ากันหมด
รายละเอียด ไม่เท่าเพราะว่าเทคนิคแต่ละเทคนิคละเอียดน้อยก็ถูกหน่อยหน่อย
อ่าไม่เท่ากันหมด อ่า ละเอียดเนาะ
ละเอียดเยอะใส่เส้นใส่แซมใส่สีไล่สีสิบสียี่สิบสีเข้าไปในคิ้วแพงขึ้น
อ่า อ่า ดังนั้นนะคะ ต้องทำความรู้จักแล้วก็รายละเอียดนิดนึง แล้วของแม่เนี่ยจะทำรูปร่างเป็นยังไงคะ
ของคุณแม่นี่นะจะทำเป็นแบบ ombre signature
อมเบร
ใช่ ombre
อมเบร อมเบร อมเบร
อมเบกับอมบ่อยเหมือนกันไหม
เพราะว่า เพราะว่าเป็นการไล่สี
คล้ายๆ อ่า เป็นการไล่สี
ไล่สีและ
อ่า
ในคิ้วเนี่ยก็จะมีเส้นอีก
อ๋อ
แล้วก็ในในเส้นเนี่ยก็จะมีหลากหลายสีอีก
เยอะ อ่า ไฮไลท์ ไฮไลท์คิ้วนะคะ ดังนั้นเนี่ยหลายคนก็จะเห็นว่ามันจะมีแบบปื้นๆเป็นสไลด์ก็มีตั้งแต่สีอ่อนแล้วก็ไล่ไปหางคิ้วเข้ม หรือบางทีเข้มทั้งหัวคิ้วทั้งหางคิ้วก็มี หรือตอนนี้เนี่ยกำลังฮิตอยู่ว่ามันจะเป็นเส้นๆก็คือคิ้วหลายมิตินะคะสองมิติสามมิติสี่มิติ อันนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าใช้เป็นหลักว่าเป็นมิตินี่เขาจะเรียกว่ากี่มิติคะ
ที่จริงมันก็แค่สามนะเพราะว่า
สามมิติ
ใช่เข้มกลางอ่อน
อ่า เข้มกลางอ่อน
ใช่แค่สามแต่ว่าไอ้ข้างในสามเนี่ยมันจะมีหลากหลากหลากหลายเทคนิคเข้าไปใส่
อ่า อืม แทรกเข้าไปอีก
ใช่
อ่า เยอะนะ
เพราะว่าถ้าหกมิติรูปรสกลิ่นเสียงไม่รู้จะเอากลิ่นมาจากไหนจะเอาเสียงมาจากไหนใช่ไหม
อ่ะ ใช่ไหมล่ะเออ
สามพอ
สามพอ อ่ะ แล้วตอนนี้นะคะ เอาไม้โปรเจคเตอร์วัดเลยจ้า
อันนี้วัดวัดโง่เฮงก่อนฮะ
วัดโงเฮงด้วยนะคะ ห้ามคิ้วตกนะคะ
ใช่ฮะ
อ่า ตอนนี้แม่มือสั่นทำไม่ไหวแล้วค่ะ อ่า ลากมานะคะ เอาดินสอตรามาไหมคะ <laughs> ดินสอเมจิกตามมาแม่บอก
พูดเยอะเดี๋ยวยาชาหมดเดี๋ยวแม่เจ็บ
แม่กลัวเจ็บ
<laughs> แม่ถ้าเกิดว่า
อ้าวแล้วทำไมเมื่อตอนเช้าอาจารย์เขาก็วัดน่ะอ๋อ
นี่คนคนกำลังตีอยู่ตรงนี้
อ่า
เขาบอกว่าเขาบอกไม่ได้วัดนี่นะโง่เฮงเขาบอกวัดฮวงซุย
หรออ่ะเรื่องของเรื่องเนี่ยคือแม่บอกว่าห้ามเตี่ยเลยตั้งแต่อยู่กับเตี่ยมากี่ปีแล้วนะแม่สี่สิบห้าสิบปีแล้วนะ
แต่ง
ตั้งแต่แม่อายุสิบแปด
อื มใช่
ตั้งแต่แม่อายุสิบแปด สี่สิบสามปีเตี่ยบอกเลยแม่บอกว่าห้ามลักหลับเด็ดขาด
อืม
ขอให้ดิฉันรู้สึกด้วยก็จงอย่าหยุดกว่าดิฉันจะร้องขอชีวิต <laughs> นี่คือข้อจำกัดของแม่แม่บอกว่ายาชาเนี่ยไม่จำเป็นสำหรับแม่เตี่ยเตี่ยจะทำอะไรแม่ก็ได้แต่แม่ต้องรู้สึกด้วย <laughs> แม่แม่ตอนที่เกิดตอนตอนนั้นน่ะตอนที่แม่เนี่ยมีผัวหนูเนี่ยมีคุณวิทย์เนี่ยตอนนั้นน่ะเตี่ยลักหลับหรือยังไงคะ
ไม่บอกเคล็ดลับ
ไม่บอกเคล็ดลับนะนะเราต้องถามเตี่ยต้องถามเตี่ยดูดูดูเตี่ยจะตอบแล้วเตี่ยจะตอบแล้ว
ตอนนั้นเตี่ยไปง้อแม่ที่ ฟาร์มจระเข้
อ๋อแล้ว
สมุทรปราการ
อ่าแล้วลากลงไปในอ่างจระเข้เลยไหมเตี่ย
ประมาณนั้นแหละ
ประมาณนั้นนะคะดังนั้นเนี่ยคุณวิทย์เขาก็เลยแบบว่าปากร้ายเป็นจระเข้นะคะถ้าใครเนี่ยอยากมีลูกแบบเหมือนคุณวิทย์ก็ต้องไปที่ฟาร์มจระเข้เท่านั้นนะคะ
เผาพี่เอดีไหม
อ่าแม่แล้วพี่เอได้ตอนไหนอะแม่
ตอนไปเขาดิน
<laughs> เราให้เขาดิ้น
อืม
จริงเหรอเตีย
ไปดูกรงแรดไง
อ๋อ
<laughs> ลูกออกมาแรด
เออนะลูกก็เลยแรดนะคะตามนั้นไปนะคะ
พี่พี่เอพูดอะไรเนี่ยมีความน่าเชื่อถือไหม
ฮะ อ๋อก็ต้องหารสิบหารร้อยอะค่ะ
พี่เอบอกว่านี่ช่างหนึ่งเนี่ยเป็นแฟนคลับนะ
อืม
ช่างหนึ่งครับเมียผมเพจอะไรครับ
อะไรนะฮะ
ไม่บอกไม่บอกไหนบอกเป็นแฟนคลับฉันเป็นแฟนคลับฉันผิดหรืออะไรก็ยังไม่รู้
เพจ
โอ้ยไม่รู้หรอกดังขนาดนี้นี่
ถามว่าแค่ดูผ่านตา
เพจเพจอะไรนะ
นี่ไงนาราขายเคฟ
ฮะ เออนาราเคปกระเท
อืมนาราเคฟกระเท
ย เออนั่น
ยนี่
อ๋อนาราเหรอ
แหละนะ ใช่นาราค่ะ
นารานี่นารา
นะเป็นไงล่ะเห็นปะล่ะ
จริงๆนะ
ค่ะ
ดูหัวมาดามก็เลยจำ
ดูผัวมาดาม
จำช่องไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจับอย่างนี้นี่คืออะไรคะของผัวหนูไม่ได้เท่านี้นะคะเท่านี้เออ
เอ๊ะเอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
นี่นี่หรือเปล่า
ว้าว
พี่เอนี่เชื่อถือไม่ได้
นะคะ หารสิบหารร้อยนะคะดังนั้นเนี่ยแต่ถ้าใครเนี่ยสนใจก็ search เลยค่ะว่าซุปเปอร์หนึ่งเมคอัพค่ะถ้าเกิดว่ามีคนด่าเนี่ยก็เข้าไปอ่านบ้างอะไรบ้างอ๋อไม่ใช่ถ้ามีคนชมเนี่ยก็เข้าไปดูอะไรอย่างนี้
นี่ก่อนจะ search มาดามหนึ่งต้อง search ทาโร่ซาลอนก่อนร้านอาจารย์ทาโร่อยู่ที่ไหนเออพอทำผมเสร็จแล้วค่อยมาทำคิ้ว
อ่ะ หรอแล้วเขา
ไป
อืม
ก็จะ
ตัดผมก่อนแล้วค่อยมาทำคิ้ว
อ่ามาตัดผมก่อนเสริมโงเห้งก่อน
และถ้าใครบอกว่าถ้าเกิดว่าไม่อยากไปหลายที่อะค่ะมาที่เดียวจบไหมคะอาจารย์หนึ่ง
โอ้จบอยู่
จบอยู่นะคะตัด ผมทำเล็บทำคิ้วครบหมดลบครบหลักสูตรซึ่งอะไรที่พี่เอไม่มีร้านนี้มีจ้ะ จบนะ
ไม่จริงอ่ะร้านนี้ไม่มีเหมือนนี่หรอกนี่มีแฟนทั้งหลายคนอาจารย์เขามีแฟนแค่คนเดียวสู้ไม่ได้หรอก
อ้าวก็อาจารย์เขาไม่ได้ดอกทองนี่ <laughs> อันนี้ดอกทองออกสื่ออันนี้ดอกทองไม่ออกสื่อ หรือเปล่าคะ
ไม่ดอกค่ะ
ไม่ดอกค่ะไม่ดอกค่ะไหนแฟนหายไปไหนแล้ว <laughs> เอาล่ะแล้วอาจารย์หนึ่งคะถามนิดหนึ่งว่าวิธีการดูแลรักษาระหว่างที่เราเออดูแลยังไงหลังจากสักเสร็จแล้วอะไรอย่างเงี้ยอ่า
หลังจาก อ๋อก็แค่ห้ามห้ามโดนน้ำแค่สามวันเอง
สามวันห้ามโดนน้ำนะคะห้ามเสร็จใส่หน้า
สามวันแค่นั้น ใช่ค่ะ
<laughs> คุณวิทย์อย่าลืมนะคะสิ่งที่คุณชอบอ่ะอ๋อโอเคไม่ค่ะไม่เกี่ยวค่ะไม่เกี่ยวแค่นั้นเองเหรอคะไม่ต้องทายาแอลกอฮอล์อะไรอย่างนี้ไม่
เฮ้ย อย่าให้ด่า
ไม่ต้องครับมีที่ที่จริงอ่ะมี
ต้องใช่ไหม
aftercare แค่ตัวเดียว
after care แปลว่า
ดูแลหลัง
อ่า
จากสัก
อ่าดูแลหลังจากสักแค่นั้นเองแล้วต้องกินยาแก้อักเสบอะไรไหม
แค่นั้น เอง ก็คือเราเหมือน ไม่ต้องเพราะเทคนิคนี้อันนี้แบบผิวๆแค่ข่วนๆไม่ถึงแบบว่าหนังแท้เราไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ถาวรเหมือนสมัยก่อนละ
ไม่ต้อง อ่าแค่ข่วนๆนะคะ อ่า อ่า
ไม่เขียวไม่ม่วง
ไม่เขียวไม่ม่วงนะคะดังนั้นเนี่ยก็จินตนาการกันเอาเองว่าจะออกมารูปแบบไหนเดี๋ยวเรามาดูแม่กันค่ะ
อันนี้ข้างไกลเสร็จละเดี๋ยวต้องปรับซ้ายปรับขวาให้มัน balance เข้ากัน
อืม อ่า ค่ะอยู่ได้กี่ปีเนี่ยเขาจะบอกว่าทำทำได้แค่บอกว่าอยู่แค่ปีเดียวพอเพราะอะไรเดี๋ยวได้แวะมาเติมอีกจะได้ได้ตังค์อีก
อันนี้ ถูก
<laughs> ใช่ไหมเลยสักแค่ผิวๆไง
รู้
เดี๋ยวนี้เทรนคิ้วอ่ะมันมาบ่อยบางทีเราทำให้อยู่ได้ประมาณปีหนึ่งปีปีหน้ามันมีเทรนใหม่มาก็ได้เปลี่ยนเทรนได้ใช่ไหมอาจารย์
อืม อืม
ใช
เออไม่ได้ทำครั้งหนึ่งอยู่ได้สิบปีโอ้ยเทรนมาลบไม่ออก
่
อ่า
เดี๋ยวนี้มันมีเทรนใหม่มาเรื่อยๆ
นั่นนะคะ ซึ่งที่เราทำมันอยู่นี้เนี่ยไม่ได้ถามพี่เอเลย
ครับบอกให้บอกให้
<laughs> บอกให้โอเคค่ะ
อืม นี่งานที่อาจารย์เขาให้มาไงคือทำดูแลหลังคิ้วนี่ก็คือมีตัว
ฮะ
ใช่ใช่ใช่
นี้นี่ นมข้นหวานตาหมี
<laughs> เหรอหยอดกินกับอาหารทุกเช้านะคะดังนั้นเนี่ยใช้ขนมปังจุ่มแล้วก็กินหรือว่าถนัดเป็นปาต้องโกก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ
ช่วยดูให้หน่อยสิว่าฉันถ่ายสวยไหม
ไหนคะ
นี่ ดูเข้ากระจก
โอ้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 เก้าอี้หมุน
โดนเตะโดนมือ
เป็นไง
นะ
อาจารย์นะตา
สวย
ถ่ายสวยไหม
สวยมาก
อืม
ดูสินะเนี่ยทำเอาคนไม่มีคู่ก็เกลียดฉันหมดแล้วเนี่ยเธอ เห็นปะล่ะบางคนเนี่ยก็มักจะถามแพมว่ามาดามแพมคะสักคิ้วที่ไหนอะไรยังไงดีแพมขอบอกไว้เลยค่ะกูไม่แนะนำค่ะถ้าสักสวยก็แล้วไปแต่ถ้าสักสักพัง <laughs> ไม่ต้องมายุ่งกับกูค่ะดังนั้นนะคะสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะก็ต้องดูความน่าเชื่อถือของอาจารย์ที่ว่าสักคิ้วด้วยแพมไม่แนะนำว่าให้สักแบบว่าอยู่ถาวรไปเลยเนี่ยไม่ค่อย happy เท่าไหร่นะคะสักแค่บางๆจางๆให้เป็นโครงคิ้วในการเขียนง่ายดีกว่าบางคนเนี่ยสักแล้วก็สักค่อนข้างลึกพอสักค่อนข้างลึกเสร็จปุ๊บอยู่ทนอยู่นานพอเวลานานๆไปเนี่ยสีมันอาจจะเพี้ยนอาจจะเปลี่ยนหรือบางทีเนี่ยคิ้วสองแฉกบางทีก็ไปดึงหน้ามาคิ้วเหินอะไรอย่างนี้นะคะเอาตามความเหมาะสมแล้วกันทำบางๆพอไม่ต้องแบบว่าชัดเจนมากนักนะคะ ตอนนี้นะคะคุณแม่ลงเข็มเรียบร้อยแล้วนะคะที่นี่เนี่ยก็ที่สิ่งที่เรารู้อย่างหนึ่งก็คือว่าเขาเปลี่ยนเข็มใหม่ตลอดนะคะไม่ใช่ซ้ำนะคะเพราะเจ้าของเขาไม่ขี้งกค่ะ <laughs> ดูสิแม่หน้าฉ่ำมากเลยอะแต่งหน้ามาทำคิ้วถาวรนะคะแต่เราจะบอกไว้ว่าเฮ้ยอาจารย์แบบว่ามือนิ่งมากนะคะเราจะไม่ชวนอาจารย์คุยอะไร
เธอพูดอย่างเงี้ย เธอไม่ให้ไว้หน้าพี่เอเลยนะ
ทำไมอะ
พี่เอร้านอ่ะเปลี่ยนใบมีดโกนทุกครั้งเหมือนกันเปลี่ยนเดือนละครั้ง
หรออ๋อใช่สิเรื่องของเรื่องเนี่ยใช้ใช้แล้วใช้อีกใช้แล้วใช้อีกทื่อแล้วค่อยค่อยเปลี่ยนฮะ
นี่ เปลี่ยนไม่ไปไม่โกนอ่ะทีละครั้งแต่เปลี่ยนผู้ชายวันไม่ซ้ำหน้า
โอ้ยอีดอกถามตังเหลือแล้วเปล่าเขามาส่งแก๊ปไบส่งอาหาร
อืม
<laughs> ถามทำไรล่ะส่งอาหารอ่ะเรามาดูแม่กันต่อดีกว่านะคะตอนนี้เนี่ยเขาก็จะถมๆกันไปเรื่อยๆนะคะอ่ะสำหรับใครที่สักคิ้วมาใหม่ๆเนี่ยอย่าตกใจว่าคิ้ววันแรกเนี่ยสักมาดำปีเลยไม่นะคะเพราะว่าคิ้วที่ค่อนข้างเข้มเนี่ยในระยะเวลาหนึ่งสัปดาห์เนี่ยมันจะค่อยๆอ่อนลงอีกนะคะทุกคนแล้วก็ไม่ต้องขอขอของแถมช่างนะคะเดี๋ยวช่างแถมเยอะ
ไม่ใช่ก็บอกเนี่ยสักไปเข้มๆไปก่อนมันก็อ่อนเอง
เออสักเข้มๆไปก่อนเดี๋ยวก็อ่อนเองน้องคะพี่กลัวอ่อนจังเลยอะค่ะสักลากยาวหน่อยได้ไหมคะเดี๋ยวมันก็จืดอะ
อีกสามปีอ่อน
หางคิ้วเนี่ยเกือบถึงกกหูแล้วนะคะอ่าแม่ไม่รู้ขอของแถมหรือเปล่านะ <laughs> หลายมิตินะคะตอนนี้กลายเป็นมิติพิศวงค่ะเนี่ยเดี๋ยวแอบดูนะแอบดูแม่แอบดู
ที่นี่มาที่นี่นะครับก็จะเลือกได้นะครับคิ้วชอบโหงวเฮ้งแบบไหนหนึ่งโชคดีเรื่องการเงินการงานเนื้อคู่นะครับสุขภาพอาจารย์ก็จะดูให้อันนี้เลือกเป็นคิ้วอะไรให้คุณแม่ครับ
คิวโกเฮงแบบรวยรวยรวยฮะ
อ่ารวยรวยคุยหรือเปล่าคะ
รวยรวย
<laughs> รวยค่ะอ่ะเรื่องของเรื่องนี่เขาบอกว่าโง่เฮงดีสักแล้วรวยนะคะแต่เรื่องของเรื่องเนี่ยแน่จริงเนี่ย เจ้าของร้านคะสักไปก่อนแล้วค่อยมาจ่ายทีหลังตอนรวยได้ไหมคะ <laughs> เพื่อทดสอบโง่เฮงอ่าเพื่อทดสอบโง่เฮงดังนั้นถามว่าทำยังไงก็นี่เลยค่ะ สักไปก่อนแล้วอ่อนเองนะคะแล้วก็ที่สำคัญค่ะค่อยมาจ่ายตอนรวยนะคะเพื่อพิสูจน์ว่าสักแล้วโง่เฮงดีจริงหรือเปล่าเออค่อยมา
ศักดิ์สิทธิ์จริงไหม
เรา
จ่ายไง
เรามาเดากันไหม
ว่า
ว่าพี่เอสักโงเห้งอะไรอันดับแรกเรื่องคู่ไม่ใช่แน่นอนเพราะพี่เอไม่อยากได้เนื้อคู่พี่เออยากเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
อ่ะ
อืม
แล้ว
ใช่ไหม
สักเรื่องได้รวยคุย
<laughs> ได้รวยคุยนะคะรวยค่ะรวยคุยค่ะ เอาล่ะตอนนี้นะคะแม่ทำคิ้วมาอุ้ยเห็นเป็นเส้นๆสวยจังเลยอย่างงานละเอียดมากนะคะแม่เนี่ยเป็นคนที่ขนคิ้วดำนะคะขนยีไม่ต้องพูดถึงค่ะอีดอกดำมาก <laughs> อ่ะตอนนี้เนี่ยแม่ผัวเนี่ยถามนิดนึงแม่สัมภาษณ์เจ็บไหมคะ
ไม่ค่ะ
ไม่เจ็บใช่ไหม
เจ็บ
ไม่เจ็บค่ะแล้วทำไมแม่ทำเสียงอ่อนระทวยขนาดนั้นคะ <laughs> นะคะตอนนี้เนี่ยถ้าใครเนี่ยดูนะคะตอนแรกเนี่ยเขียนโครงสร้างจะค่อนข้างดำแต่ว่าตอนนี้เนี่ยทำแล้วกวาดแล้วนี่เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆเลยสีสวยมากและเดี๋ยวอีกสักแป๊บหนึ่งอ่ะมันจะอ่อนนะคะแล้วก็ซอฟต์กว่านี้
อืม ใช่ครับ
นะคะตายแล้วรู้สึกอึดอัดจังเลยอ่ะ
เป็นไรอ่ะ
ไม่รู้สิ
ดูกระจกสิเกิดอะไรขึ้น
โดนกอดอีกแล้วว่าเบื่อจังเลยอะผัวห่วง
ดูหน้าพี่เอ
<laughs> ผัวรักผัวรักนะคะ
ดูหน้าพี่เอผ่านกล้องสิ
งั้นงั้นเลยโบท็อกหน้าเลยแสดงสีหน้าอาการไม่ได้ <laughs> เอาละค่ะตอนนี้เนี่ยเราเนี่ยก็มาดูผลงานกันดีกว่าตอนนี้เสร็จไปแล้วนะคะเราใช้เวลาประมาณสี่สิบนาทีไหมคะครูหนึ่ง
ไม่ค่ะเกินค่ะ
เกินค่ะ
เพราะว่าคุณแม่นี่เป็นงานละเมียดมาก
งานละเมียดมากละเมียดจาละเม็ดละไมมากนะคะอ่ะเราสังเกตดีๆนะคะนี่เห็นไหมคะเป็นเส้นขนเลยอ่ะคือดีมากแล้วใครที่ไม่มีขนคิ้วเนี่ยทำอย่างเงี้ยแพมรู้สึกว่ามันไม่โป๊ะนะเพราะว่าบางทีเนี่ยบางคนเนี่ยไปเจอผู้ชายผู้ชายเลยนะทำขนคิ้วมาเขียวเป็นเสือเพ่นเลยถามรอดไหมไม่รอดนะคะแต่อันนี้เนี่ยแพมรู้สึกว่าเฮ้ยครูหนึ่งเนี่ยทำได้ดีมาก
ใช่
happy มากนะคะนี่ครูหนึ่งมาหวีนะคะเพราะขนคิ้วพันกันละครูหนึ่งคะ
ผสมกัน
ขนฮีพันกันแล้วค่ะ <laughs> นะคะอ่ะดูนะคะตอนนี้เนี่ยเนียนแล้วก็สวยมากเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าคิ้วนี้เนี่ยสามารถอยู่ได้กี่ปีคะหนึ่งปี
หนึ่งปี
โดยประมาณสำหรับใครที่แบบว่ามีปัญหาเงี้ยแพมรู้สึกว่าอยู่ถาวรอย่างเงี้ยโอเคกว่าเพราะว่าอะไรครบรอบหนึ่งปีแล้วมาเติมกันอีกสักทีหนึ่งก็โอเคบางทีเราไปฉีดโบท็อกเราไปดึงหน้าหรือว่าอะไรอย่างนี้เนี่ยเราจะสามารถเปลี่ยนรูปร่างได้ดังนั้นเนี่ยแพมขอแนะนำว่าเฮ้ยเอาแค่ประมาณหนึ่งปีเนี่ยกำลังดีค่ะ
ใช่เธอเคยเล่าให้ฟัง
อ่ะ
ว่าอาม่าสักคิ้วถาวรแล้วไปดึงหน้าและคิ้วมาอยู่ตรงนี้
เอียวันนั้นไปใต้ตึกกูน่ากลัวมากคือแบบเอาตรงๆนะคะแต่ตอนนี้อาม่าอาจจะไม่อยู่แล้วนะคะเพราะตอนนั้นไปเนี่ยประมาณสิบปีที่แล้วตอนนั้นเริ่มเริ่มคบกับคุณวิทย์ใหม่ๆอาม่าค่ะสักคิ้วสีเขียวแล้วขนคิ้วไม่มีแล้วเสร็จปุ๊บอาม่าทำไมรู้ป่ะนั่งอยู่ใต้ตึกใต้ตึกคอนโดสักที่หนึ่งเนี่ยแหละแล้วก็เราก็ต้องแลกบ่งแลกบัตรไงอาม่านั่งรถเข็นแล้วนั่งอยู่ใต้เสาแล้วก็นั่งบนวีลแชร์แล้วอาม่าอย่างเงี้ย <laughs> คิ้วอยู่ตรงนี้นะคะแล้วอาม่าหน้าตึงมากแต่ตัวนี่เหี่ยวมากแล้วอาม่านั่งเป็นหุ่นโชว์เลยอาม่านั่งตาแข็งพอแล้ว <laughs> อย่างนี้เนี่ยนะคะต้องกราบขอไป เข้าไปคิดว่าไอ้นี่บุปผาราตรี <laughs> คือตกใจมากเห็นอาม่าอุ้ย แกนั่งแล้วมาใส่แกไม่กระดิกคอเลยนะแล้วหน้านี่ตึงเปี้ยเลยนะคะดังนั้นเนี่ยแพมแนะนำว่าเฮ้ยแค่นี้พอนะคะอ่ะดูสวยมากเลยนะคะ
เดี๋ยวต้องถ่ายรูป อาจารย์ถ่ายรูปก่อน
อ๋อโอเค
อ่าโอเคมากเอาเป็นว่าสำหรับวันนี้นะคะก็ขอขอบคุณอาจารย์หนึ่งมากๆนะคะอ่ะเดี๋ยวสงวนนิดนึงว่าราคาปกติของคุณแม่ในการทำครั้งนี้อยู่ที่เท่าไหร่คะ
รอต่อ ได้
ของคุณแม่ตัวตัวนี้นะครับ จะเป็นตัวเอ่อ
ค่ะ
signature เลย
ค่ะอยู่ที่เท่าไหร่บอกราคามา
เจ็ดพันเก้าร้อยบาท
เจ็ดพันเก้าร้อย บาทถามว่าได้คิ้วทุกวันล้างหน้าได้ล้างหน้ามันแล้วก็ยังมีคิ้วอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทราคานี้โอเคค่ะ
เบอร์โทรเบอร์โทรอ่ะ
งานดี อ่ะเบอร์โทรค่ะ
เบอร์โทรนะครับ ฝากเบอร์โทรนิดนึงนะครับ เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ เก้า แปด นะครับ แล้วก็ฝากเพจถ้าเป็นส่วนตัวนะครับซุปเปอร์หนึ่งเมคอัพแต่ว่าถ้าเกิดว่าคิ้วโดยเฉพาะจะไปที่สักคิ้วสวยโดยซุปเปอร์หนึ่งเมคอัพครับ
ครับ
โอ้ยอีสัตว์ยาวจนกูจำไม่ได้เลยนะคะเอาเป็นว่าตามนั้นแล้วกันนะคะตอนนี้เนี่ยขอขอบคุณครูดึงมากๆนะคะที่มาสักคิ้วให้คุณแม่ได้สวยอย่างนี้นะคะคราวนี้ล่ะคะแม่จำไว้นะคะล้างหน้าได้ตามปกติ
<laughs>
ใช่
สามวันนะห้ามล้างก่อนนะ
ใช่สามวันสาม
สามวันสามวันห้ามล้างก็แค่เช็ดทำความสะอาดนะคะ
ได้เช็ด
สามวันห้ามอาบน้ำ
ห้ามอาบน้ำ
โอ้ไม่ได้
ห้ามอาบน้ำเลย
แม่ล้างแต่ยีอย่างเดียวเลยค่ะแล้วและที่อีกอย่างหนึ่งนะคะห้ามเสร็จใส่หน้านะคะ
เฮ้ย
ฮะ
พอ
หมายถึงล้างหน้าทำหน้าอะไรให้เสร็จแล้วก็เสร็จใส่หน้าไม่ได้
ห้ามแตกใส่คิ้ว
อ่าห้ามแตกใส่คิ้วนะคะหมายถึงขวดน้ำแตกนะคะห้ามทำขวดน้ำแตกใส่คิ้ว
คือน้ำ
ไม่ถ่ายต่อแล้ว
<laughs> เอาเป็นว่าแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะและสำหรับของขวัญวันแม่ปีนี้ก็คิ้วจากพี่เอค่ะจ่ายสิคะจ่ายค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงก่อนเดี๋ยวค่อยจ่าย
รูดรูดรูดนะคะพี่เอถนัดรูดค่ะเอาแม่ชอบไหมคะ
ค่ะชอบค่ะลูกชายก็ให้มา
โอ
อันนี้เป็นของขวัญชิ้นแรกในรอบหกสิบเอ็ดปีนะคะขอบคุณค่ะ
้